สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องแฟนต้าสบายๆนะครับ เราพามาดู เราเคยรีวิวเรื่องของ ตัวกาแฟนะครับพันธุ์อาราบิก้านะครับไปแล้ว ตอนนี้นะครับ เนี่ยให้ท่านผู้ชมดู ตอนนี้เขาสุกแล้วนะครับนี่ เขาสุกแล้วนะครับ เก็บได้ประมาณ3ครั้งแล้วนะครับ ช่วงตอนนี้ นะ กาแฟตอนนี้มีอยู่2ต้นนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ พอเก็บ ผลผลิตไปแล้วต้นเขาก็จะเริ่มโทรมนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ อันนี้คือเก็บไปประมาณ3รอบ4รอบแล้วนะครับ ก็ยังเก็บต่อเนื่อง อันนี้สุกแล้วน่าจะเป็นวันเสาร์อีก2วันนะครับ จะเก็บ เนี่ยครับ พื้นที่เพาะปลูกนะครับ ก็ปลูกอยู่หลังบ้านนะครับเนี่ย ดู ดกนะครับ ดกมาก อันนี้สีแดงๆนี่คือสุกแล้วนะครับ นี่ พร้อมที่จะเก็บแล้ว พอเก็บเสร็จแล้วเรา ตากไว้ประมาณ ไม่เขาเรียกว่าเอาไว้ให้เขาสุกเต็มที่ประมาณ1วันหรือ2วันนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการ เอาเม็ดสีแดงๆนะออกนะครับ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ นะครับ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วจะได้เป็นแบบนี้ ตากให้ประมาณ 5-6 แดดนะครับ ถึงจะนำไปกระเทาะเปลือก แล้วนำไปคั่ว แล้วถึงจะนำมาบด แล้วถึงจะชง ได้นะครับ เป็นกาแฟสด เดี๋ยว ถ้ายังไงจะ ทำให้ดูนะครับ เดี๋ยววันที่เก็บ จะทำให้ดูนะครับ ถ้าพูดถึงกาแฟมันก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับ แต่สายพันธุ์ที่ปลูกได้ในพื้นที่ อันนี้ ที่ เทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็จะปลูกได้ แล้วก็ให้ผลผลิต ผมก็ว่าดีอยู่นะครับ อันนี้เริ่มโทรมนะครับ เขาเริ่มโทรมแล้ว แล้วก็มีการให้ปุ๋ยเขา ด้วยนะครับเนี่ยกาแฟพันธุ์อาราบิก้า ครับ เดี๋ยวจะพาเดินดู อีก สวน อยู่หลังบ้านแบบปลูกแบบพอเพียงนะครับ เป็นมะละกอครับเนี่ยต้นเตี้ยมาก อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ยังไม่ออก น่าจะใช้ เขาเรียกว่าอะไร น่าจะใช้ปุ๋ย เป็นตัวช่วยนะครับ ในการเร่งให้เขาออก และถัดมานะครับจะเป็น รวงข้าวนะครับซึ่ง ข้าวปีที่แล้ว ไม่ได้กินเลยนะครับ พอมาปีนี้เป็นไงครับ งามเกินนะครับ ล้มระเนระนาดหมดเลยครับเนี่ย น้ำดีเกิน นะครับฝนดีนะครับ เนี่ยครับกลิ่น หอมครับเป็นข้าวเหนียว เดี๋ยวพาเดินดูต่อนะครับ นะครับล้มหมดเลยฝั่งนี้ล้มหมดเลยครับ วันนี้ก็เป็นวันเย็นๆสบายๆอากาศ เย็นนะครับ มีปลาด้วยนะครับเนี่ย ฝั่งบ้านก็จะเป็น ขุดบ่อทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอันนี้บ่อลึกประมาณ 2-3 เมตรนะครับ สังเกตดูได้ดูตรงผ้ายางสีฟ้าๆตรงนั้นคือ เอาไว้ดักปลาเพื่อไม่ให้ปลามันออกเพราะน้ำมันล้นนะครับ เดี๋ยวไปดูข้าวอีกแปลงหนึ่งนะครับ พื้นที่ของบน ขอบสระก็จะรกนะครับรกมากเลย แสงอาจจะยังไม่ได้นะครับ วันนี้เป็นต้า สบายๆนะครับเราพามาเดินชมสวนอยู่หลังบ้านนะครับ ข้าวประมาณอีกสัก1 ถึง 2 1 อาทิตย์นะครับน่าจะได้เกี่ยว น่าจะใช้เป็นรถนะครับเนี่ย รถเกี่ยวเลย สะดวกสบาย ข้างหลังเนี่ยอีกแปลงหนึ่งนะครับอันนี้เป็นข้าวเหนียวเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้นเนี่ยต้นสโหนน้อยต้น มันขึ้นแต่มันก็พอได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีรวงอยู่นะครับนี่แต่ว่ามันล้มมากนะครับ อีกแปลงหนึ่งด้านบนก็น่าจะล้มเหมือนกันนะ ฝั่งด้านนี้นะครับ ปีนี้มะขามเป็นผลเป็นฝักไหม เป็นอยู่2ต้นครับ แล้วอีกก็ไม่เป็น ฝั่งทางนู้นก็ไม่เป็น ส่วนผสม สวนผสมของคุณแม่นะครับ ดูพริกนาง พริกสวนพริกปลูกตามธรรมชาตินะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะใส่แต่ มูลสัตว์ที่นกกระทานะครับ โอ้โหฟักทองลูกใหญ่มาก เดี๋ยวพามาดูฟักทองอันนี้ก็เป็นมันเทศนะครับเนี่ย มันเทศ เนี่ยครับมันเทศ ปลูกอันไหนที่กินได้ปลูก หมดเลย ท่านผู้ชมจะเห็นฟักทองไหมอ่ะ มันต้องกลับกล้องถึงจะเห็นนะ เนี่ยครับฟักทอง1ลูก2ลูก3ลูก4ลูก5ลูก โอ้เยอะเลยนะครับ เนี่ยครับก็เป็นส่วนผสม ของคุณพ่อคุณแม่ที่พาทำไว้นะครับเราก็ต้องน่าจะสานต่อไปนะครับเราลาท่านผู้ชมนะครับไปด้วยคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับนี้คำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย see you again นะครับ